สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่อาชีวะ ประชุมเตรียมการแสดงสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม จากผลงานผู้เรียนทั่วประเทศ ชูความสำเร็จนวัตกรรมอาชีวะ รองรับการพัฒนาประเทศค่ะ นายประภัสรัตนอรุณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นประธานเปิดและมอบนโยบายการประชุม เตรียมความพร้อมการจัดงานการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนายนิรุตบุตรแสนลี ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการอาชีวศึกษา และประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนนวัตกรรม และเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษา ระดับภาคทั้ง ห้า ภาค นายประภัสรัตนอรุณได้กล่าวว่าผลงานสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้นจากนักเรียนนักศึกษาเป็นผลงานที่เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมส่วนรวม ซึ่งการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกิจกรรมที่ดีเป็นประโยชน์และมีคุณค่ายิ่ง ขอให้คณะกรรมการเตรียมความพร้อมในการกำหนดวันและสถานที่ โดยคำนึงถึงความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ประสานความร่วมมือการมอบหมายงาน คณะกรรมการแต่ละฝ่าย ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และความสำคัญด้านความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ดี ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาต่อไป นายนิรุตบุตรแสนลี ประธานคณะกรรมการการขับเคลื่อนนวัตกรรมและเทคโนโลยีสิ่งประดิษฐ์อาชีวศึกษา ระดับภาค ได้กล่าวรายงานผลการดำเนินงานการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับภาคสรุปจำนวนผลงานเข้าร่วมในระดับภาคทั้ง หก ประเภท รวมจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบห้า ผลงาน ประกอบไปด้วยภาคเหนือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ผลงาน ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสี่สิบ ผลงาน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ผลงาน ภาคใต้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ผลงาน และภาคกลาง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ผลงาน โดยผลงานผ่านเข้าระดับชาติรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลงานค่ะแบ่งเป็นภาคละ ยี่สิบสี่ ผลงาน ซึ่งการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการกำหนดวันและสถานที่ที่ต้องให้ความสำคัญความปลอดภัย และต้องไม่กระทบต่อการเรียนการสอน จึงได้มีมติในที่ประชุม มีการกำหนดจัดการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การค้าเซียรังสิต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ